สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันกับเรื่องราวรถเก่า อี พี ที่ห้านะครับอยู่กันกับรถ Mitsubishi แอล สองร้อย cyclone ผมเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะครับ ก็นะครับใน อี พี ที่สี่นะครับที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่อน้ำที่แตกนะครับผมส่วนใน อี พี ที่ห้านี้นะครับจะเล่าเกี่ยวกับนะครับปัญหาถัดมานะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมหลังจากที่ผมแก้ไขนะครับใน อี พี ที่สี่ไปแล้วเนี่ยสักประมาณอีกหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับปรากฏว่านะครับ ได้ยินเสียงนะครับเหมือนเสียงท่อนะครับดังเข้ามาในห้องโดยสารหรือห้องคนขับของเรานะครับดังค่อนข้างดังมากนะทุกคนนะครับ แล้วก็เหมือนกับลักษณะเหมือน อ่ายิ่งเราเหยียบเร่งเท่าไหร่ก็จะยิ่งดังเข้าหูเรามากเท่านั้นนะประมาณนั้นนะครับดังจนเรารำคาญนะครับทุกคนผมก็เลยนะครับอาลองตรวจสอบในส่วนของอ่าตัวเครื่องยนต์ดูนะครับก็ปรากฏว่าไม่เจออะไรผิดปกตินะครับทุกคนนะครับ ก็เลยไปดูที่ท่อนะครับทุกคนนะครับก็จะเป็นตัวท่อไอเสียนั่นเองนะครับก็ปรากฏว่านะครับตัวท่อไอเสียเนี่ย มีปัญหานะครับทุกคนก็คือเจอว่ามันเหมือนจะขาดนะครับ ผมก็เลยนำรถเนี่ยเข้าไปที่ร้านนะครับ ให้น้องที่เขาอยู่ร้านเนี่ยเชื่อมให้นะครับทุกคนนะครับเราเอาประหยัดคอสก่อนนะตอนนั้นเราไม่มีท่อสำรองนะครับ ก็ให้น้องเชื่อมไปสักระยะหนึ่งนะครับผมก็กลับไปบ้านแล้วแหละตอนนั้นนะครับ ก็ปรากฏว่าอ่าผ่านไปอีกสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับน้องคนที่ทำรถให้นะครับเขาโทรมาแจ้งว่าหรือช่างนั่นเองนะครับเขาก็เลยโทรมาแจ้งว่าเขาลองเชื่อมดูแล้วมันเชื่อมไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าท่อเนี่ยมันเป็นท่อตั้งแต่เราซื้อรถมาตั้งแต่พ่อผมซื้อรถมาแล้วกันนะครับสามสิบห้าปีแล้วนะครับทุกคนนะครับซึ่งมันไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้บำรุงรักษาอะไรเลยนะครับสนิมก็เลยกินจนแบบว่าเชื่อมไม่ได้แล้วนะครับเขาก็เลยแนะนำนะครับว่า ให้เปลี่ยนท่อใหม่นะครับซึ่งเขาเนี่ยมีท่อนะครับตอนณตอนนั้นนะมีท่อไททันนะที่เขาแจ้งผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่อไททันปีไหนนะผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะครับทุกคนเขาก็แจ้งว่าอ่ะเขาเอาพันห้านะครับอันนี้จะเป็นท่อมือสองนะครับต้องบอกอย่างนั้นก่อนนะเดี๋ยวเขาจะโมให้นะครับอ่าน้องก็ได้มีการเปลี่ยนให้นะทุกคนตอนนั้นก็หมด รวมแล้วนะพันห้าก็คือจบเลยนะครับ ก็พอเปลี่ยนมาสักพักหนึ่งนะครับ ขับรถไปอีกสักสองวันมั้งนะผมจำไม่ผิดนะครับก็ได้ยินเสียง อ่าเหมือน ท่อนะครับดังขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับเราก็แปลกใจแล้วเฮ้ย อ่าทำไมมันดังอีกรอบนึงวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เลยไปเช็คนะครับในส่วนของท่อไอเสียอีกรอบนึงนะครับทุกคนปรากฏว่านะณตอนนั้นที่เจอปัญหานะครับก็คือเหมือนกับว่า อ่าทางฝั่งช่างที่ทำนะครับก็คือเขาใส่เฉพาะตัวเขาเรียกอะไรนะตัวห้อยครับตัวห้อยท่อไอเสียเนี่ยคือเหมือนคล้ายๆว่าห้อยบางจุดนะครับห้อยไม่ครบทุกจุดแล้วกันนะครับท้ายเนี่ยไม่ได้ห้อยนะทุกคนนะครับมันก็เลยทำให้เหมือนคล้ายๆว่ามันน่าจะเกิด แรงแรงเวลาตอนเราเหยียบคันเร่งครับแรงอัดหรือว่าแรงอะไรพวกนี้เวลาเราขับเคลื่อนรถอะเนาะมันก็เลยทำให้อ่าไอตัวที่เขายึดไว้แค่แค่บางจุดเนี่ยมันมันรับแรงไม่ได้นะครับมันก็เลยหลุดก็คือเท่าที่ฟังจากเสียงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะหลุดตั้งแต่คอท่ออะไรมั้งนะครับผมคิดว่านะอันนั้นผมผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเสียงอ่ะมันเหมือนท่อมันหลุดแล้วเสียงมันออกมาเลยอ่ะนะครับก็ประมาณนั้นก็เลยให้ทางฝั่งน้องที่ เขาทำเนี่ยผมก็บอกว่าให้ให้เสริมตรงนี้ให้หน่อยให้อะไรหน่อยเขาไม่ได้คิดราคาหรอกนะครับ อันนี้แค่มาเล่าให้ฟังเนาะที่เจอนะครับ ก็บางทีเนี่ยเราเปลี่ยนท่อใหม่ก็ไม่ใช่ว่าทำมาแล้วมันจะจบเลยนะทุกคนมันเพราะว่าเนื่องจากด้วยมันอาจจะเป็นท่อโมนี่แหละนะครับ อาจจะต้อง อ่าศึกษาข้อมูลแล้วก็บอกทางช่างนะครับ นิดนึงว่าเออให้เสริมตรงนู้นตรงนี้ให้หน่อยเนื่องจากว่ามันเป็นการ modify นะทุกคนให้เข้ากับรถรถเราได้หมายถึงว่ารถรถผมนี่แหละ มันค่อนข้างเก่านะครับทุกคนนะครับ อันนี้ก็ฝากทุกคนดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ หลังจากเปลี่ยนท่อกรณีที่เรามีการ modify ท่อเข้ากับรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้ให้ตรวจสอบดูดีๆนะครับ เพราะว่า บางทีเราไปทำร้านไกลแล้วเราอาจจะไม่สะดวกแต่อันนี้ผมทำใกล้บ้านนะครับ เป็นเป็นร้านที่ผมรู้จักอยู่นี่แหละนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็มาบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ก็สำหรับคลิปที่ห้าเนี่ยผมอัดช้าจากคลิปที่สี่ไปน่าจะหลายวันนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมยังไม่สะดวกนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะไปอัพคลิปไปอีกอีกผมช่องผมเนี่ยจะทำหลายหลายแบบนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะชีวิตประจำวันแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับรถเองการทำอาหารหรือว่าวิถีชีวิตอะไรของผมนะครับ ที่อยู่บ้านนะครับ ทุกคนรวมถึงความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์การใช้งานต่างๆ ที่อยู่ในบ้านนะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ประโยชน์กับทุกคนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ วันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ